ติดยัง เฮ้ย มันติดเลยเหรอ เอาดี จริงไหมเนี่ย เฮ้ย ไอ้เหี้ย
อะไร นะครับ เกมสนุกขนาดนี้move on ลำบากจริง โอ้โห
โอ้โห แล้วพี่เอก stream Elden Ring พร้อมกู กูปิดไปดูพี่เอกได้ไหมเนี่ย โห ไอ้เหี้ยเอ้ย เฮ้ย เริ่มคิดหนัก ช่างมันช่างมันช่างมัน ช่างมันช่างมัน คิดหนักคิดหนักคิดหนักเล็กน้อย คือกูขึ้นปุ๊บพี่เอกแม่งเอาเลยอะโอ้โหพี่เอก เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่